ช็อปฉ่ำรับหน้าฝนกับ 3 ไอเทมฮิตที่ต้องมีติดกระเป๋า ไอเทมแรกเสื้อกันฝน ช่วงนี้ฝนตกบ่อย ใครไม่อยากเป็นไข้ตัวเปียกก็อย่าลืมพกเสื้อกันฝนติดไว้ด้วยนะ อากาศประเทศไทยอบอ้าวขนาดนี้ไม่มีตัวช่วยคงไม่ไหว นี่เลยพัดลมจิ๋วชาร์จได้พกพาง่ายใช้สะดวกสบาย ฝนหยุดปุ๊บร้อนปั๊บ ขอเบอร์กระบอกน้ำสุดคิ้ว สดชื่นได้ทุกเวลา จะอากาศแบบไหนก็ไม่มีหวั่น สำหรับใครที่ยังไม่มีมาซื้อไอเทมเหล่านี้ได้ที่ร้าน Mr. DIY ทุกสาขาใกล้บ้านคุณ